สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100% มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ หลังจากที่สู้กันเรียบร้อยนะครับผม ก็คือ ปัญหาตอนนี้คือทรัพยากรหมดนะครับ เพราะว่าเราเสียทหารไปเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่จากแต่ก่อนที่เราดันมานะครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นกำลังดันเข้ามาครับ แต่เอาจริงๆนะ ยังไงเราก็สู้ฝั่งนู้นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าทั้งทรัพยากรทั้งกองกำลังพลังของเขาทหารของเขาอะไรประมาณเนี้ย เราสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะสู้เท่าที่เราพอสู้ได้นะครับ อันนี้ ฝั่งนู้นจะวานเยอะกว่านะครับ แต่ก็รอดูซีซั่น2นะครับว่า เอ้ย รอดูซีซั่น อันนี้ซีซั่น1 รอดูซีซั่น2นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รูปแบบเกมมันจะเป็นไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พวกแบบพักนะ อย่าง LN เนี่ย คือมันเป็น จุดรวมวานของฝั่งนู้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า BS ก็สู้ไม่ไหวอยู่แล้วอันนี้ ที่สู้กันก็คือมันทำให้แบบเกมมันสนุกนะครับ รูปแบบมันสนุกขึ้นไปนะครับ ก็เลยต้องสู้กันนะ ไม่ใช่แบบ ย้ายไปรวมด้วยกันหมดเลย อันนี้มันก็จะทำให้เกมไม่สนุกนะครับ
BXW ถามว่า วานเยอะไหม ผมว่ามันก็มีนะครับ แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ดูขนาด ML นะครับ พลังก็ไล่เลี่ยกันเลยนะ แล้วก็ OL พลังก็ไล่เลี่ยเหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่ที่กองกำลังของทหารนะครับ ว่าแต่ละคนน่ะ ทำไว้เยอะแค่ไหนนะครับ แล้วก็ทรัพยากรด้วยนะ มันสำคัญเลยทรัพยากรน่ะ ถ้าเราไปสู้อะไรพวกเนี้ย พอเราสู้ใช่ไหม ทหารมันจะมีการเจ็บแล้วก็การตายนะครับ เจ็บก็คือจะมาอยู่โรงพยาบาลตรงนี้ อยู่ในโรงพยาบาลตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่หลายหน่วยทุกหน่วยเลย ที่เราเอาไปสู้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ก็รอการฟื้นฟูนะครับ สมมุติเราส่งทหารไป 500,000 เราเสียไป 200,000 ก็เหลือ 300,000 ส่งไปอีกชุดหนึ่ง เสียไป 200,000 ก็เหลือ 100,000 พอเราเหลือ 100,000 เราไปปุ๊บ เรายืนได้ไม่นานนะครับ เรายืนได้แป๊บเดียว แล้วเราก็ต้องมารอเวลานะครับ พวกเนี้ย แต่ถ้าเราอยาก จะแบบ รักษาทหารหมดเลยในทันทีนะครับ มันก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะด้วยนะครับ พวกเนี้ย มันใช้เยอะมาก หรือไม่ถ้าเรามีแต้มนะครับ เราก็สามารถแต้มตรงเนี้ยเหรียญเกียรติยศเนี่ย เราก็สามารถเอามาซื้อ ของที่มันไอเทมนะครับ ที่มันช่วยให้เรารักษาทหารได้นะครับ เนี่ยก็รักษาหน่วยที่บาดเจ็บในโรงพยาบาลทันทีนะครับ ก็รักษาได้ 1,000 ก็รักษาได้ทันทีเลย อันนี้น่าจะเป็น ทหารระดับสีเขียวนะครับ มันก็จะแบ่งสีให้ อันนี้ลด 50 เดี๋ยวดูนะ ผมซื้อไปนะ 8 อัน ก็จะอยู่ที่ 8,000 นะครับ ถ้าผมกดใช้นะ ตอนนี้ กองทหาร ที่เราต้องรักษามีทั้งหมด มันมีอยู่ 285,000 ใช่ไหม เดี๋ยวเรากดใช้ดูครับว่าจะรักษาไปเท่าไหร่ นี่นะ 8,000 นะครับ ปึ๊บ รักษาไปละ ลดไหม เนี่ย ลดครับ เหลือ 277,226 นะครับ เอ้ย 266 นะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ดีนะครับ แต่มันก็จำกัดในการซื้อนะ ต่อวันนะ อันนี้ต่อวันนะ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็คือเป็น รายสัปดาห์นะครับ อันนี้ 12,000 ก็อาจจะใช้เยอะหน่อย ใช้ 12,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ จะช่วยรักษา ทหาร เทียร์ 4 20,000 หน่วยนะครับ 20,000 คนนะ
แต่เหรียญพวกนี้มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนะครับ เราก็ต้องออกไปสู้นะ แล้วก็ต้องแลกด้วยกองทัพทหารที่เราต้องเสียนะครับ หรือไม่วิธีสู้อีกแบบก็คือไปไล่แบบ ไปไล่ฆ่า คนที่ฟาร์มนะของฝั่งตรงข้ามนะ ที่แบบฟาร์มแบบเนี้ย เราก็ได้เหรียญเหมือนกัน เพราะว่ามันตีง่ายด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องถอยมาก่อนนะ มาตั้งหลักก่อน ก็คือไม่ไหวครับ ถ้าเราอยู่แช่อยู่ที่เดิมอะ ทรัพยากรเราไม่มีนะครับ เราจะฟาร์มไม่ได้ด้วย ถ้าเราฟาร์มส่งไปฟาร์มแถวนี้ปุ๊บ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ฐานศัตรูนะครับ มันก็จะส่งทหารม้านะครับ มาตี ตัวฟาร์มของเราได้นะ มันจะทำให้เราฟาร์มไม่ได้นะครับ เราต้องถอยกลับมาก่อนนะครับ มาตั้งหลัก เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรแล้วก็กองกำลังทหารของเรานะครับ ใครที่ขาดอะไรก็รีบทำนะครับ อันนี้นะ วิจัยอะไรพวกนี้ อยากวิจัยแล้วก็วิจัยได้นะครับ อันนี้ผมกำลังพยายามแบบสร้างทหารขึ้นมานะครับ ขึ้นมาใหม่นะ เพราะว่าผมต้องใช้ทหารม้านะครับ เพื่อที่ในการจะไปแบบ โจมตีฝั่งตรงข้ามนะ ตอนฟาร์มนะ หรือไม่ก็ไล่ตีบอก พวกทหารสายยิงไกล โจมตีไกลประมาณเนี้ย
ทหารม้าเนี่ยช่วยได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมรอขึ้น 3 ดาวนะ ตอนนี้ 2 ดาวละ
ผมจะได้ใส่เพิ่มได้อีก1ตัวนะครับ เล่นคู่กัน อันนี้ก็จะเป็น Dark Ring 2 นาทีผมว่าไม่น่าทันนะครับ เพราะว่ามันอีก1นาทีมันก็จะต่อสู้ละ ก็คือแพ้ครับรอบนี้ ยับเยิน ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยตอนนี้ ข้างบนฝั่งนู้นแบบดันออกมาเรียบร้อยฮะ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ ดูอย่างวานตัวนี้ก็คือแบบพลังครับ 150 กว่าล้าน ใครจะไปสู้ไหวอะ รวมพลังแทบตายก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอันดับของพวกเขาเนี่ย ดูดิ แต่ละคนนะครับ 1 ถึง 6 อ่ะ พลังมันแบบเหลือๆอะทรัพยากรเขาก็เยอะด้วยนะ ซีซั่น1ก็ ผมคิดว่าน่าจะแพ้ให้ฝั่งโน้นนะครับ ไม่น่าจะชนะนะครับ แต่เราก็สู้ครับ สู้เพื่อความสนุกนะครับ ถึงมันจะแพ้ก็ช่างนะอันนี้นะ อย่างน้อยมันก็ทำให้รูปเกมมันแบบน่าเล่นนะครับ แต่ถ้าเราแบบไม่สู้ไม่อะไรเลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบเกมน่าเบื่อไปเลยนะครับผม มันไม่มีอะไรแบบสนุกสนุกทำนะ เนี่ยพอเราถอยมาฟาร์มเราก็รีบๆฟาร์มนะครับ ฟาร์มอะไรได้ฟาร์มไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็น่าจะจบซีซั่นแล้วนะ เนี่ยอีกประมาณ อันนี้จะหมดกี่โมงอะ ประมาณ 3 4 5 6 วันนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะหมดแล้วมั้ง แต่ถ้ายึดมังกรได้ก็น่าจะจบเลยมั้งครับ ฤดูกาลที่1นะ แล้วเตรียมขึ้นซีซั่นที่2นะครับ พอซีซั่นที่2ปุ๊บ มันจะรีให้หมดทุกคนเลย เราก็จะต้องไปเริ่มเข้ากิลเข้าอะไรใหม่ เราอยากไปอยู่กับใครก็คิดดูดีๆนะครับ ก็ลองดูนะว่าเราจะอยู่กับคนนี้ อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนู้น ฝั่งนั้นนะ เพราะว่ามันจะรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะ เราก็ต้องมาเริ่มสร้างเริ่มไอ้นี่ใหม่ด้วย อะไรนะ เนี่ย ป้ายประกาศอ่ะ มันจะมีที่วิจัยใช่ไหม นโยบายเนี่ย เราก็ต้องเริ่มมาทำใหม่หมดเลย อันนี้นะ แล้วก็พวกนี้ด้วย เส้นทางมังกรเนี่ย เราก็ต้องทำใหม่หมดเลย แต่ผมไม่รู้ว่ารูปแบบเกมซีซั่นที่2จะเป็นยังไงนะ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแผนที่หรือเปล่า อาจจะเป็นแผนที่เดิมนะครับ เขาบอกว่าการปรับการ reset เนี่ยมันจะทำการปรับสมดุลของตัวเกมนะ เพื่อให้เราสามารถต่อสู้กับคนที่เติมเยอะได้ คนเติมน้อยสู้กับคนเติมเยอะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ซีซั่น2ผมคิดว่าทุกคนสายฟรีน่าจะถึง tier 4นะ น่าจะ tier 4ได้อยู่นะซีซั่น2นะ ผมก็ พยายามจะดันขึ้น tier 5นะครับ แต่ก็น่าจะอีกนานอยู่ <laughs> เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยคือใช้เวลานานมากกว่าจะทะลุไป tier 5เนี่ย อาจจะต้องอัพให้เต็ม5หรือเต็ม10เนี่ยแหละ แล้วค่อยปลดไปตรงเนี้ย คือ วันในเกมไม่ใช่น้อยๆนะ หรือไม่อาจจะต้องแบบ ซีซั่น4ซีซั่น5หรือเปล่าที่ผมจะถึง tier 5เนี่ย แต่พวกนี้ไม่รีนะ พวกวิจัยพวกเนี้ยไม่รีนะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่สู้กันนะ เดี๋ยวเรารอเตรียมตัวไปสู้ใหม่นะ อันนี้ก็พยายามฟาร์มครับ อันนี้ฟาร์มทอง เหมือง มานา เราต้องฟาร์มไม้ครับ ฟาร์มไม้ต่อ เดี๋ยวเราก็ส่งไป เอ้า เดี๋ยว อ๋อ ไม่เป็นไร ฟาร์มแบบชิวๆนะ ตอนเนี้ย เราอยากสนุกค่อย warp ไปครับ ค่อย warp ไปสู้ เดี๋ยวเขาก็มาตรงประตูแหละ เราก็ต้อง warp มาแถวๆเนี้ย แล้วก็สู้เหมือนเดิม ระหว่างนี้กว่าเขาจะดันมาเราก็ทรัพยากรเราก็น่าจะเยอะอยู่นะ ทหารอะไรเราพวกเนี้ย หรือใครอยากไฟก็ warp มาแล้วสู้เลย ข้างบนเขาก็นัวกันยับอยู่ฮะ แต่ฝั่งข้างบนก็น่าจะ สงบศึกสักพักนะครับ ทรัพยากรน่าจะ ไม่ค่อยมีกันละ เสียไปเยอะอยู่ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ใคร <laughs> จะสู้จะเปิดสงครามก็ บริหารทรัพยากรไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กองกำลังทหารด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามนะครับ แต่วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ